วันนี้เราจะตามต่อกันนะคะ หลังจากที่เมื่อวานนี้เราไปเจอโทรศัพท์มือถือของทหารกัมพูชา อยู่ในพื้นที่ของภูมะเขือ แล้วก็ไปตรวจสอบในโทรศัพท์มือถือ เพราะว่ามันมีคลิปที่อธิบายเรื่องราวของการวางทุ่นระเบิดสังหาร พี เอ็ม เอ็น สอง อยู่ในพื้นที่ แล้วก็มีภาพต่างๆที่เกิดขึ้นด้วย คลิปเหล่านั้นเป็นหลักฐานชัดเจนค่ะ ที่เราจะประกาศกับชาวโลกบอกว่านี่คือสิ่งที่กัมพูชานั้นพยายามจะละเมิดข้อตกลงต่างๆ วันนี้เราต่อเนื่องกันเรื่องนี้อย่างที่เล่ากันไปตอนต้นว่ากัมพูชาบอกว่าเราจัดฉาก แต่เราก็ยืนยันว่าเราไม่ได้จัดฉาก และเราก็นำเรื่องนี้นำเสนอต่อคณะผู้สังเกตการชั่วคราวที่วันนี้ลงพื้นที่ที่จังหวัดสุรินทร์ด้วยค่ะ
ครับก็ชัดเจนแล้วก็ยังมีการเปรียบเทียบหน้าของทหารในคลิปเนี่ยกับทหารกัมพูชา ซึ่งเรามีภาพที่คุ้นเคยเนี่ยชัดเจนฮะเป็นทหารสัญญาบัตรของทางกัมพูชา
ค่ะและการลงพื้นที่ของคณะผู้สังเกตการชั่วคราวหรือว่า IOT ที่ประกอบไปด้วย แปด ประเทศ ซึ่งก็คือบรูไน มาเลเซีย ลาว อินโดนีเซีย เมียนมา ฟิลิปปินส์ สิงคโปร์ และเวียดนามนี้นะคะ มีทั้งหมด สิบสี่ นาย วันนี้วันที่ สาม แล้วค่ะที่เขาลงพื้นที่ คณะนี้นำโดยท่านผู้ช่วยทูตทหารมาเลเซีย ประจำกรุงเทพมหานคร วันนี้เดินทางกันไปตรวจเยี่ยมแถวแถวกองสุรนารี อำเภอเมือง จังหวัดสุรินทร์ หลังจากเมื่อวานนี้ไปกันแล้วที่อุบลราชธานีกับศรีสะเกษ สิ่งที่เราต้องการวันนี้ก็คือว่าเราต้องการให้เขารับทราบข้อเท็จจริง เกี่ยวกับการที่กัมพูชาละเมิดข้อตกลงหยุดยิง และเมื่อเช้านี้ค่ะ เราก็เดินทางกันไปที่โรงพยาบาลบ้านพนมดงรักเฉลิมพระเกียรติ แปดสิบ พรรษา ที่อำเภอพนมดงรักจังหวัดสุรินทร์เป็นที่แรก จุดนี้เป็นจุดที่ทางกัมพูชาระดมยิงระเบิด บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด เข้าใส่อย่างไร้มนุษยธรรมค่ะ มีคุณประภาสศรีจันเวียงรองผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์ มีคุณหมอยุทธนาวรรณโพกลาง สาธารณสุขจังหวัดสุรินทร์ มีคุณเอกอนันต์ศรีอินทร์ นายอำเภอพนมดงรัก และเจ้าหน้าที่ของโรงพยาบาล คอยรอบรรดาคณะผู้สังเกตการณ์อยู่ค่ะ เพื่อจะอธิบายกับสิ่งที่เกิดขึ้น มีล่ามแปลภาษาอังกฤษช่วยการสื่อสารด้วยนะคะ และเราก็เปิดคลิปวิดีโอสั้นๆ ให้เขาเห็นว่าเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นณตอนนั้นมันเป็นยังไงค่ะ
จากนั้นคณะผู้สังเกตการชั่วคราวเนี่ยได้ลงพื้นที่ดูความเสียหายที่เกิดขึ้นกับโรงพยาบาล โดยจุดแรกเนี่ยเป็นจุดบริเวณสนามหญ้าลานหน้าเสาธงของโรงพยาบาล เป็นลักษณะหลุมดินขนาดใหญ่ ซึ่งเป็นจุดที่กระสุนระเบิดเนี่ยตกลงมาเป็นจุดแรก จุดที่สองเป็นอาคารภูมิพัฒน์ซึ่งเป็นศูนย์ฟื้นฟูผู้ติดยาเสพติด และผู้ป่วยจิตเวชของโรงพยาบาลได้รับความเสียหายถูกระเบิดตกใส่บริเวณหลังคาชั้นสองของอาคารจนพังเสียหาย ทั้งคานหลังคาและมีกระจกแตกขณะที่อาคารข้างกันเนี่ยก็ได้รับความเสียหายถูกสะเก็ดระเบิดจนผนังเป็นรูยังไม่ได้มีการซ่อมแซม พลตรีวินไทยสุวารีโฆษกกองทัพบกเนี่ยได้แสดงให้เห็นเจตนาและข้อข้อควรพิจารณาให้แก่ คณะผู้สังเกตการชั่วคราว สาม เรื่องด้วยกัน คือ หนึ่ง เรื่องการโจมตีของกัมพูชาที่มีการตอบโต้มายังโรงพยาบาลบ้านเรือนประชาชน สอง เรื่องข่าวปลอมหรือเฟกนิวในการตอบโต้ข่าวสารที่ไม่ตรงต่อข้อเท็จจริง จะส่งผลให้เกิดความรุนแรงขัดแย้งมากกว่าการใช้อาวุธเสียอีก ซึ่งการที่กัมพูชาเนี่ยสร้างข่าวปลอมก็จะทำให้เกิดภาวะที่รอการปะทุปะทะกันใหม่ สาม การยั่วยุที่ยังมีการเกิดขึ้นเรื่อยๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเติมกำลังช่องอานม้าที่ยังคงมีการตอบโต้กันไปมาให้หมดความอดกลั้น รวมถึงการลอบวางทุ่นระเบิด พี เอ็ม เอ็น สอง ครับ